สวัสดีครับผมคฑาเพชร สิงห์มาวินครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
เดือนหนึ่งได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สิงห์มาวินครับ
ที่เดิมเลยไฟต์นี้มีใครไปช่วยเป็นผู้ป้องซ้อมเราบ้าง
มีวัชรพลมีเพชรเก้าล้านมีเด่นทองครับผม
ก็คือเพื่อพี่ๆน้องๆในค่ายเชิญเนาะ
ครับ
ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
19
สูงเท่าไหร่แล้วเนี่ย
176 77ครับผม
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
63 64ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ไม่เขาครับ
วันนี้เราต้องมาเจอใครเนี่ยเพชรเหนือ
ครับผม
ยังไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยเราได้ศึกษาเกมมันต่อยเขายัง
ก็ได้ศึกษาอยู่
เขามวยสไตล์อะไรอ่ะ
ก็มาฝีมือครับผม
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็ บู๊เลยครับ
ก็ตามสไตล์เราเลย
ครับผม
แล้วมีอะไรเดี๋ยวค่อยแก้ไขวุ้เข้าไปที
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่ราชดำเนิน
วันนั้นต่อยกับ
จิ้งหรีดทองครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
พาไปคะแนนไปเนาะวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
128นะครับ
128ก็เวทวันนี้เลยวันนี้ก็128เมื่อกี้เข้าไปชั่งปุ๊บเป็นไง
ครับผม พอดีแล้ว
พอดีเลยผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้
ครับ ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาเอาชนะ
พร้อมครับ
พร้อมแจ้งเกิดด้วยนะ
พร้อมครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็ 4-5 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ก็ 40-50 ครับผม
คนจังหวัด
อุดรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับผมผมจะทำให้ดีที่สุดครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
พอชนะกับค่ายนะ
พร้อมครับผม
วันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ